เก้านาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้มาอยู่กันตรงจุดตัด ข้างๆสถานีเจ็ดเสมียนนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพวิ่งผ่านนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มารับชมกันนะครับ วันนี้รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองก็ล่าช้าอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ล่าช้าไม่เยอะมากนะครับ สถานีเจ็ดเสมียนก็อยู่ถัดขึ้นมาทางเหนือนะครับ ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่า เครื่องกั้นลงแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จากการที่สังเกตนะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟทางสายใต้ ถ้าเป็นเที่ยวล่องนะครับ ขบวนรถจะไม่ค่อยเสียเวลานะครับ อย่างเมื่อเช้ารถด่วน แปดหก กับรถด่วน แปดสี่ ก็มาตามเวลาเลยนะครับ ส่วนใหญ่ขบวนที่ลงทางใต้นะครับ จะมีความล่าช้านะครับ และเสียเวลาเยอะนะครับก็จะวิ่งมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าก่อนจะเข้าที่สถานีเจ็ดเสมียน จะต้องมีการสับเปลี่ยนรางนะครับ ข้ามไปข้ามมานะครับ เห็นหัวรถจักรมาไกลๆนะครับ มองไกลๆเหมือนจะเป็นอัลสตอมนะครับ แดดกำลังร้อนเลยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยวจุดตัดตรงนี้นะครับก็จะโดน ปิดนะครับเหมือน หลายๆที่นะครับเพราะว่าตรง ด้านหลังผมนะครับมีการสร้างสะพานกลับรถแล้วนะครับ นะครับ มาแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับจะวิ่งช้าหน่อยนะครับเพราะว่า สับเปลี่ยนข้ามไปข้ามมานะครับ รู้สึกว่าไม่ได้ถ่ายรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ พอดีมาทำงานอยู่แถวๆเจ็ดเสมียนพอดีนะครับก็เลย ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้น้าต้อม สี่สองสองสี่ทำขบวนนะครับ เดี๋ยวพอผ่านเจ็ดเสมียนไปก็จะไปเข้าจอดที่โพธารามบ้านโป่งนะครับ เป็นสถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ